โอ้ยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศกันยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสลาวคือเก่าอีกแล้วเนาะโดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกสลาวนี่ก็จะได้เดินทางมาหาทางสาวโสดเนาะซึ่งสาวโสดคนนี้เพิ่นก็เป็นสาวโสดหน้าใหม่เนาะก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งที่สองเนาะเพราะว่าตอนตับอิดเพิ่นก็ได้เปิดใจไปแล้วเนาะแต่ตอนนี้เพิ่นก็ บอกว่าเปิดใจอีกเทื่อที่สองก็เป็นอะไรก็จะพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพี่ FC ทุกๆท่านบ่ว่าจะเป็นทาง FC เก่าหรือว่า FC ใหม่ก็ไปรับไปชมเนาะก็ไปสอบถามชื่อเสียงเรียงนามเนาะเพราะว่า FC ใหม่เพิ่นก็เข้ามารับชมคลิปทางช่องของสนุกก็อาจจะมีคุณมีเคยหรือว่าบ่รู้จักชื่อเนาะก็บ่รู้จักอายุของเพิ่นก็เป็นอะไรก็ทางพ่อแม่พี่น้องก็ทางสนุกก็จะพาพ่อแม่พี่น้องก็เข้าไปโอ้ไปลมไปสอบถามเนาะโดยก็เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็จะพาพ่อแม่พี่น้องก็เข้าไปหาทางสาวโสดเฮาเลยเนาะ โดยกะก่อนอื่นกับทางสนุกว่าผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยนำพี่ FC ทุกๆท่านเนาะกะหลายมื้อพอสมควรที่สนุกก็ไม่ได้ออกมาถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าเนื่องจากว่าทางคลิปของสนุกก็ มีปัญหาแน่เนาะกะบัดนี้ก็ทางสนุกก็จะได้ออกมาเอ็ดคลิปเพื่อพ่อแม่พี่น้องก็ได้รับได้ชมไปพร้อมๆกันเนาะกับอีกอย่างก็เพิ่นก็ไม่มีสาวโสดแน่เนาะโดยก็เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสนุกในเด้อสิ่งสำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ทางสนุกแน่ปะเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะโดยก็เข้าไปหาทางสาวโสดเฮาเลย สบายด
สบายดี
โดยสบายดีเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวโสดเฮาคือเก่าเนาะกะมื้อนี้ก็มาพบกับสาวโสดผู้จบผู้งาม ก่อนอื่นก็จะถามชื่อเพิ่นเนาะ
โดย
ทางน้องมีชื่อนั่นเลยเนาะ
เมฆ
ชื่อเมฆ
โดย
โดยอันอายุจักปีแล้ว
20
อายุ20ปี
แม่น
โดยอัน ออกมาเปิดใจในมื้อนี้นะคือโสด100%บ่น้องล่ะ
แม่น
โดย แต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยหลมพี่เลยบ่
ฮึ
<laughs> บ่ได้ขี้โตะติ
บ่
<laughs> โดยก็ก่อนอื่นก็จะถามทางเพิ่นเนาะกะมื้อเช้านี้ได้ลงเสื้อบาตรยาน้ำบ่น้องล่ะ
ใส่
โดย
ลง
ก็ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่นะ
แล้ว
ได้เปลือกิน
ลูกชิ้น
<laughs> ปิ้งซี้นเนาะกับมื้อนี้ก็วันพระหรือว่าวันศีลเนาะบุญบ้านเฮาก็คือแบบว่าเพิ่นฆ่าอันฆ่าโง่บ่น้องล่ะ
แม่น ค่ะ
เออทางเจ้าก็ได้เอาซี้น
แม่น
โดย <laughs> แต่ว่ามื้อนี้นั่นอยู่เฮินกับพี่เด้อ
อยู่กับพ่อ
เออทางแม่ไปชื่อซะ
แม่นไปอัดเอกสาร
อัดเอกสารเด้อพี่เด้อ
ให้ เอื้อยเรา
ขออนุญาตถามเนาะทางเพิ่นจะไปสิได้ที่ว่าอัดเอกสารหั้นนะน้องล่ะ
เพิ่นถือพาเด้
ถือผ้าแล้วไปอัดเอกสาร
ให้เขา โรงงาน
อยู่โรงงาน ทางเอ้ยเจ้าได้เข้าโรงงาน
แม่น
โอ้ทางเจ้าก็ได้เข้าโรงงาน
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็ทางน้องเมฆเนาะเพิ่นก็เป็นชาวโรงงานนิคอน แม่นบ่น้องล่ะ
แม่น
<laughs> แต่ว่าออกมาเปิดใจในมื้อนี้นี่นะทางน้องล่ะอย่าหลมผู้บ่าวทางเลิศเป็นพิเศษกว่าหมู่
ทางใดก็ได้ บ่ได้ติ
ทาง ทางเลิศก็ได้แต่ว่าไม่ได้ติ
แม่น แม่น
โดย แต่ว่าบัดที่ว่าอายุของเพิ่นนี่เด้
เออ 30ขึ้นไป
อายุ30ขึ้นไป
โดย
ถ้าหากว่ามีคนกว่า30ได้ซะแบบ50 60บ่70บ่ที่ว่าจะมาลมกับเจ้านี่หั้นเด้
ได้
ได้ ไม่ได้ปฏิเสธเพิ่น
บ่
สมมุติว่าแม่อัน สมมุติว่าพ่อห้างพ่อไม้ลูกติด
ลมหมด <laughs> ลมได้หมด
<laughs> น้องเมฆ น้องเมฆก็ว่าลมได้หมดเนาะ โดย แต่ถ้าว่าทางเจ้านี่นะคันเพิ่นตกลงปลงใจแล้วที่ว่าหักมักของเจ้านี่ แล้วว่าเพิ่นก็อย่าเอาทางเจ้านี่ไปอยู่นำเพิ่นอยู่ประเทศไทยพู้นพร้อมไปบ่น้องล่ะ
ก็ไปได้
แล้วบัดนี้นะ
แต่ก็เบิ่งก่อนได้
และเอ้ยก็อยากขอถามก่อนเนาะ ถ้าหากว่าเจ้านี่ไปอยู่นำเพิ่นหรือว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานทางฝั่งไทยเนาะที่ว่า พี่ได้อยู่ทางแม่อยู่เบิ่งแม่หั้นนะ
<laughs> เอื้อยเด้
มีเอ้ยบ่
แม่น
อันขออนุญาตถามเนาะทางครอบครัวของน้องล่านี่มีกันอยู่จักคน
สี่คน มีอ้ายคนหนึ่ง เอื้อยสองคน
แต่ว่าทางน้องนี่นะเป็นลูกคนที่เท่าไหร่
หลาย
เป็นคนลูกคนที่ล่าเนาะ โดยก็ ถ้าหากว่าพี่เลออันจับจองหัวใจของน้องเมฆเนาะก็เพิ่นก็เป็นลูกชาวล่าก็มูลค้อนแน่จักหน่อยเนาะน้องล่า <laughs> ก็เว้าเหยาะเพิ่นนั่นแหละเนาะ โดยแต่ว่าอัน นิสัยของเพิ่นนี่นะเจ้ามักแบบเลยน้องล่ะ
เออ นิสัยดี
นิสัยดี
นิสัยดีแม่น ใจเย็น เป็นคนใจเย็น
เป็นคนใจเย็น
แม่น
เพราะว่าทางน้องเมฆนี่ก็เพิ่นก็เป็นสาวโสดหน้าใหม่เนาะเมื่อก่อนก็เคยเปิดใจมาแล้วแม่นบ่
แม่น
โดยแต่อันนี้เพิ่นก็ออกมาเปิดใจอีฮอบซองเนาะ
แม่น
อันเป็นย้อนสาเหตุเลยน้องล่ะจังที่ว่าออกมาเปิดใจอีฮอบซองหั้นนะ
บ่มีคนลม <laughs> บ่มีคนมาคุย
มีว่าผู้จบผู้งามที่มีอันสิไม่ได้คนหลมหั้นนะ
มันก็มีอยู่แต่เพิ่นขี้ตั๋ว ก็เลยเซาลมหั้นน่ะ
บัดนี้นะคนที่ว่าขี้โต๊ะเจ้านะคนพังเลยน้องล่ะ
ฝั่งไทย
เป็นคนพังไทย
แม่น
แต่เมื่อก่อนเพิ่นได้แชทกับเจ้าบ่
ก็ได้แชตอยู่ แชตหน่อยหนึ่ง
เอ๊ะแล้วทางน้องล่านี่จังฮู้ว่าเพิ่นขี้โต๊ะเจ้าบัดนี้
อ้ายขี้ตั๋วแหละ เพิ่นว่าสิให้นั่นให้นี่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้ แค่นี้
เพิ่นก็เงียบหายไปเลย
แม่น เพิ่นก็เงียบหายไปเลย
โดยก็เลยน้องก็ตัดสินใจออกมาเปิดใจอีหอบซอง
แม่น
โดย ออกมาเปิดใจอีหอบนี้ก็ มีคอไปหลายๆเนาะน้องล่าเนาะ
แม่น
<laughs> โดย
หาคนที่จริงใจ คนที่เข้ามาลมเรา
เอาคนที่ว่าฮักมักเนาะหรือว่า
โดย
รับในสิ่งที่เจ้าเป็นเนาะหรือว่ารับในสิ่งที่เราอัน
แม่น
อยู่ในปัจจุบันเนาะ
แม่น
ตอนนี้ก็ทางน้องเพิ่นก็ได้เข้าโรงจักรโรงงานก็คือแบบว่าโมงเป็นโมงเวลาเป็นเวลาเนาะ
แม่น
ถ้าหากว่าเพิ่นแชตมาหาเจ้านี่นะเวลาเลยจะว่างน้องล่ะว่างตอบแชตของเพิ่นนะ
ก็เบรก ช่วงเบรก
แต่ว่าตอนแลงนี่เด้ซะ
ตอนแลง
แม่นๆ
ตอนแลงก็ตอบได้ แต่ว่าเลิกโอมา
ตอนแลงก็ตอบได้
แม่น หรือว่าอยู่ช่วงโอ
บัดนี้เจ้าเลิกโอนี่น่ะจักโมง
7:45
7:45
แม่น
โดยแต่ว่าทางน้องหลานนี่ก็ได้เอ็ดโออยู่บ่มื้อวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย
เฮ็ด เฮ็ด อาทิตย์นี้ก็ยังสิได้เฮ็ดอยู่
แต่อันนี้เพิ่นพักเฮอบ่
แม่น
โดย
พักบุญ
แต่ว่าสาเหตุที่น้องออกมาเปิดใจอีกรอบสองนี่ก็คือแบบว่าเมื่อก่อนได้เพิ่นขี้โต้เนาะ
แม่น เพิ่นบ่จริงใจกับเรา <laughs>
<laughs> น้องเพิ่นก็อย่าเว้าคอยแหน่เด้อเนาะโดยเพิ่นมีจริงใจออกมาเปิดใจอีกแบบบัดนี้ก็พร้อมหาคนที่จริงใจและดูแลของเจ้าได้
แม่น โดย
โดยแต่ว่าปัจจุบันนี้ทางน้องนี่ได้ลิ้นหลายบ่
ลิ้น
เฟซก็ได้ลิ้น
ลิ้น
โดย ยันว่าทางเจ้านี่ยังไม่ทันได้ลิ้นหลายหั้นนะบางคนก็แบบว่าฮักมักทางเจ้านี่ก็จะได้แบบว่า
อืม
เพิ่นทักมาขอหลายทางเอ้ยเนาะเอ้ยก็จะได้ส่งหลายให้ทางเพิ่นหั้นนะ
อืม
โดยแต่ว่าทางเจ้าก็พร้อม รับเพิ่นอยู่บ่
รับ
โดย
<laughs>
แต่ว่าทางเจ้าเนี่ยเอ็ดเวอยู่โรงงานนี่ จักปีแล้วน้องล่ะ
หากับปีกายนี่ ปีหนึ่ง
หากับปีหนึ่งแต่ก็ความคิดมีจะไปไทยบ่
<laughs> ก็อยากไปอยู่
จะไปอยู่ โดยคันไปนี่เจ้าจะไปอยู่นำพี่ได้ซะ
บ่มีคนไป <laughs>
<laughs> โดยมีแต่ท่าคือเพิ่นอัน เนาะ
แม่น <laughs>
<laughs> แล้วก็ คันว่าเพิ่นจะเอาเจ้าไปอยู่นำนี่แสดงว่าไปได้เนาะ
โดย ไปได้
โดย ลูกติดพอห้างพอไม้ก็เจ้าหับได้หมด
ได้
โดยลูกหลายคนเด้ซะบัดนี้
ก็เบิ่งไปก่อน <laughs>
<laughs> โดยเฮาก็ลองเบิ่งเนาะคันเฮามีลองลมเบิ่งหรือว่าลองคุยเบิ่งเฮาก็มีฮู้เนาะโดยว่าเพิ่นสิฮักแท้บ่
เราก็บ่รู้เนาะ แม่น
โดย ทางเจ้าก็ เจ้าออกมาเปิดใจอีนี่นั่นแม่ก็ฮู้บ่
รู้
ทางพ่อก็ฮู้บ่
รู้
เพิ่นก็ไม่ได้เว้าแนวเลยบ่
บ่
เพิ่นก็คือสิจะได้ลูกเขยเนาะน้องล่ะ
เพิ่นอยากได้ลูกเขย <laughs>
<laughs> เพิ่นก็คือสิจะได้ลูกเขยหั้นแหละ โดย อันทางพ่อน่ะเอ็ดเพิ่นเอ่ยขออนุญาตถามแหน่อันนั้นนะจัก
จักตอก
จักตอกมัดเข้าบ่
แม่น
เข้าสุกแล้วน้องล่ะ
ยัง <laughs> แต่จักไว้
ทางพ่อเฒ่าก็จักตอก
ไว้สิสุดก่อน
ทางพ่อเฒ่าก็จักตอกไว้ท่ามัดเข้าเนาะ
แม่น
โดยบรรลุสาวก็ออกมาเปิดใจหาคู่หรือว่าหาลูกเขยให้ทางพ่อและทางแม่เนาะโดยเพิ่นก็จะได้ลูกเขยมาเกี่ยวข้าวแล้วในเดือน11นี้เนาะน้องล่ะเนาะ
แม่น
<laughs> โดย เป็นเลยก็เยอะอัน เป็นกำลังใจให้เจ้าแหละลอย ต่อไปเนาะก็เอามาเปิดใจหอมนี่ก็ขอเฮอมีคนจริงใจที่เข้ามาหาเจ้าน้องลา
สาธุ <laughs>
<laughs> น้องเมฆเพิ่นก็จะบอกมีดังคือเก่า โดย แต่ว่ามื้อนี้ถ่ายคลิปแล้วนี่เจ้าจะไปเชื่อน้องลา
ก็บ่ได้ไปไส
อยู่เฮิน
พักผ่อน มื้ออื่นก็ไปเฮ็ดเวียก <chuckles>
หมู่ไม่ได้ชวนไปไหว้วัดไหว้ธาตุบ่
บ่
ยันว่าหมู่ชวนไปธาตุโพนธาตุอิงห่าง
อือ
ทางบ้านน้องหลานี่ยังมีหมู่อยู่บ่
ก็มีอยู่
แต่ว่าน้องก็ได้ไปเล่นน้ำเขาอยู่บ่
บ่ เขาไปเฮ็ดเวียกทางอื่น
เล่นเวทอยู่เชื่อนั่น
อยู่เวียง
อยู่เวง
แม่น
ก็อยู่แต่ทางเจ้านี่เนาะอยู่แต่หาเหิน
แม่น หาอยู่ในเรือน <chuckles>
ไม่ได้เอาลานบ่
อือ
<laughs> อยู่ซื่อๆ
ซื่อ
<laughs> โอ้ถ้าไปแต่โรงงานเนาะกับอีกอย่างกับมื้อนี้กับมื้อพักแน่เนาะพักงานเราก็เลยอยู่พักผ่อนนั่นแหละ
อืม
โดย ปีนี้เข้างามอยู่บ่
งาม งามอยู่
งามอยู่ <laughs> กะว่าได้ฮอดร้อยบ่
<laughs> ทางเบิ่ง ทางเบิ่งหมดทุกอย่าง
โดย แต่ว่าถ้าหากว่าคนลาวนี่ทักแชทมาขอทางไลน์เจ้านี่เจ้าอย่าแจกอยู่บ่ ถ้าว่าคนลาวจะทักแชทมาหาเจ้านี่ขอเฟซขอไลน์ทางเอ้ยนี่นะ พร้อมแจ้งแม่นบ่ คนลาวก็ล้มเนาะ
เนาะ ลมหมด
แต่ว่าทางเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธเนาะน้องลาเนาะ
แม่น
บางคนก็หลายคนก็แชทเข้ามาโอ้ทางผู้บ่าวลาวนี่ทางน้องเพิ่นมีมักมีหักมีชอบบ่แบบนี้หั้นนะโดย
ลมได้เบิด
ก็ ฮะ
ลมได้เบิด
ทางน้องเพิ่นก็ลมได้หมดเนาะ เพราะว่าก็จะได้ยินแต่เสียงสนุกแน่เนาะทางน้องเมฆเพิ่นก็จะมีแต่ยิ้มคือเก่า <laughs> FC บ่ว่าจะเป็นทาง FC เก่าหรือ FC ใหม่เนาะเพิ่นก็ฮักอาจจะคุ้นเคยของน้องเมฆ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นปกติอันนี้เนาะน้องล่ะ <laughs> โดย เจ้ามักนิสัยของที่อันเจ้ามักนิสัยคนที่จะเข้ามาจีบเจ้านี่เจ้ามักแบบเลยน้องล่ะ
ปิดก่อน
นิสัยของเพิ่นนี่เจ้ารับได้อยู่ แบบเลยแน่น้องล่ะ
เออ นิสัยดี
นิสัยดี
แม่น
แบบว่าหน้าตาของเพิ่นเด้ซะ
เอิ้น หน้าตาก็เบิ่งก่อน
หน้าตา
ก็บ่ได้ว่าติดอก ก็บ่ได้ติ แต่ว่าก็ลมได้
โดยต่ำสูง
ต่ำสูง
โดย
<laughs> ได้นะ
<laughs> ตุ้ยจอยดำ <laughs> ได้หมดเนาะทางน้องลากอะเพิ่นก็ไม่ได้ปฏิเสธก็ขอโทษขออภัยเนาะที่ว่าสาวนกถามของน้องเพิ่นเนาะเพราะว่าถามทางความรู้สึกของน้องเพิ่นเนาะบางคนก็แบบว่า
ลมได้หมด
หน้าตาเนาะน้องลา
อืม
โดย แต่อันนี้ทางน้องเมฆเพิ่นก็ มีปฏิเสธแล้วก็ลมได้ขอเพียงแต่
อืม
ฮักเดียวและจริงใจเนาะ
แม่น
ทางสาวเมฆนี่ เยอะคอทาง FC นี่จะขอไปเลยแน่
ຂໍໃຫ້ຮັກຈິງ <laughs> ຂໍໃຫ້ເພິ່ນຮັກເຮົາຈິງ ແລະຈິງໃຈກັບເຮົາຫັ້ນນະ.
โดย ขอเพียงแต่ว่ามีขี้โต๊ะและหลอกลวงเฮาเนาะโดย
แม่น
เพราะว่ามีแต่ซ้ำนี้บ่อย่าฝะบอกเพิ่นนะ
เออ ถ้า
ถ้ามักแล้วก็ทักเนาะ
แม่น ถ้า FC มักก็ทักมาเลย <laughs>
โดยคันถ้าว่ามีหักมีมักแล้วก็ไม่ต้องทักมาเนาะ
แม่น
สิเสียเวลาหั้นนะเนาะน้องล่าเสียทางเพิ่นแล้วก็เสียทางน้องเมฆพร้อมเนาะโดย
แม่น
แต่ว่าทางเอ้ยก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะก็เยอะทางน้องนี่ไปพักผ่อน ก็มีแต่ว่าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเอ้ยจะมาอัปเดตหรือว่ามาปิดใจ
โดย โดย <laughs>
ถ้าหากว่าได้คนทักแชทเข้ามาขอเฟซขอไลน์ทางน้องเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าทางเอ้ยก็จะไปธุระแน่
อืม
ลืมเวงานนี่นะ2มื้อแล้ว
อ๋อ <laughs>
<laughs> ก็ยังคิดว่าวันที่27คือเก่านะน้องล่ะแต่มื้อนี้ก็เป็นวันที่2แล้วเนาะ โดยทางเอ้ยกับเพิ่นก็ได้โทรมานำ <laughs> ก็ เอ้ยก็จะได้ขอตัวจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะ
โดย
โดยถ้าหากว่าสนุกว่าผิดพลาดประการหรือก็ขอโทษขออภัยเนาะโดยก็สบายดีเด้อน้องล่าเด้อสบายดี